สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้า7 โมงกว่า วันนี้เดินทางไปทำงานค่ะ อากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อากาศหมอกลงจ้ะพี่น้อง หมอกลง มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะสิหมดหน้าร้อนแล้วเด้นี่ เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะคะของซัมเมอร์ เดือนหน้าก็จะเป็นหน้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้ร่วงแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย หนาวมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้วมื้อนี้หมอกหนามากเลย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นหอดทางจ้ะ เบิ่ง ปาด หมอกลงแฮงค่ะ พี่น้องเอ๋ย มันมาจอดรถเบิ่งเฮาเพื่อนที่ทำงาน เขาก็มาทำงานเหมือนกัน เขาบอกว่าเราทำอะไร ยืนเนี่ย ถือกล้องอยู่อะ โอ้ยเนาะ ไปแล้วเข้าไปทำงานต่อพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เครื่องบินก็มาแล้วพี่น้อง อ่ะ ซูมเบิ่ง เครื่องบิน สายการบินนอร์วีเจียนเนาะ ไปแล้วพี่น้องจ้า โอ้ย <laughs> บินข้ามหัวเฮาไปแล้ว